ล้อำลาตำแหน่งแล้วลูกเป็นยังไงบ้างความรู้สึกคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่วันแถลงข่าววันนี้นะคะ เป็นวันครบรอบ1ปีของพวกเราทุกคนที่รับตำแหน่งนะคะ
จ้ะ
ในปีที่แล้วด้วยค่ะ
อืม
ใช่ แอบใจหายไหมไม่รู้สึกใจหายเท่าไหร่เพราะแต่ทั้งปีเราเดินทางมา แล้วก็หลังจากวันแถลงข่าววันนี้หนูต้องเดินทางหลายจังหวัดมากในการมอบมงกุฎแต่ละจังหวัด แล้วก็ ในการร่วมกิจกรรมของไทยปีนี้ด้วย ก็ไม่ค่อยใจหายเท่าไหร่อาจจะเป็นช่วงตอนมอบมงเลย หรือบนเวทีวันอำลาอะไรเงี้ยถึงจะรู้สึกแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้สึกค่ะ
อืม
ด้วยความรูปแบบการประกวดปีนี้จะเป็นแบบ77จังหวัดเนาะแต่ละคนตื่นเต้นยังไงที่จะได้เดินทางไปร่วมงานกับแต่ละกองแต่ละจังหวัด
ค่ะ
เอออันนี้
เอ๊ะ
เออ
ต้องลุ้นอยากลุ้นว่าแบบแต่ละจังหวัดจะให้เราลำอีกไหม
อ่ะเธอ
ใช่
<laughs> มีการเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นนอกจากรำอะไรให้เล่นโขนอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ หรืออะไรหรือเปล่าเพราะ เพราะว่าปีนี้
เราว่าจะไปกับคณะรำตลอดเลย
ใช่ใช่เพราะมันไม่ใช่แค่แบบอีสานภาคเดียวแล้วภาคอื่นไม่รู้จะให้เราทำอะไรหรือเปล่า
ถูก ใช่ค่ะ
อย่างอำนาจที่เป็นจังหวัดแรกไปอะค่ะช่วงโชว์พิเศษที่เขาแบบแสดงอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็อยู่ไม่สุขแล้วเป็นเพลงที่เราได้ยินช่วงเก็บตัวด้วยก็ออกไปรำกันเลยค่ะชาว
เออ เออ
ใช่ค่ะ
บ้านงงกันไปหมดเลยค่ะก็ดีค่ะก็เดี๋ยวต้องลุ้นว่าลงภาคใต้จะมีโนรา
เออ
จะมีโนรา
เกิดขึ้นอะไรหรือ
อ่
มีโนรา
เปล่า
า
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
อืมอ่ะสำหรับความรู้สึกอะอย่างมุกรู้สึกไงบ้างลูกแบบใกล้เวลาแบบ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเหมือนอย่างที่ตลอดระยะเวลาที่เราทำงานกันมาค่ะ ก็ต้องลุ้นตลอดว่าบรรยากาศนางสาวไทยเราจะกลับมาอีกทีเมื่อไหร่ เพราะมันจะสนุกแล้วก็อบอุ่นมากๆ ก็ตื่นเต้นที่จะได้เจอน้องๆ ยิ่งปีนี้ 77 คนก็นึกภาพไม่ออกเลยว่าปีนี้จะยิ่งใหญ่ขนาด
โอ้โห
น่า
ไหน
ใช่ค่ะ
จะร้อนเลยอบอุ่นจนร้อน
อุ่นจนร้อนเลย
มุกดาล่ะลูกแบบการดำรงตำแหน่งก็แบบสนุกมากเหมือนกันเนาะในการ
ในการดำรงตำแหน่ง
ทำงานอะไรของเราเออ
สนุกเหมือนเดิมค่ะสนุกตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรเราก็เต็มที่เต็มเหนียวสุดเหนียวไปตลอดเลยเพราะว่ากองนางสาวไทยนี่คือไม่ใช่แค่แบบสวยอย่างเดียวนะจะต้องแบบไหวพริบดีจะต้องแบบว่าเข้าหาผู้เข้าหาทุกทุกคนนะคะให้ได้อย่างสนุกสนานไม่ใช่แบบไปอย่างเครียด
อืม อืม อืม
เครียดเครียดอย่างเงี้ย
ใช่ไม่ได้แล้วก็เป็นอันหนึ่งที่พวกเรามีแล้วก็อยากต้องลุ้นอีกว่า
ไม่เอาไม่ได้
top 5 ปีนี้หรือว่าผู้เข้าประกวดปีนี้จะออกมาเป็นยังไง คือพวกเราอะเวลาไปต่างจังหวัดแต่ละทีมองตารู้เลยว่าเธอไปอันนี้เธอพูดอันนั้นเธอเราต้องเข้าอันนี้คือมองตาแล้วแบบไปแล้วก็ไปด้วยกันหมดเลยแล้วก็
อืม
มันมีความสนุกตรงที่พวกเราอะค่ะคุยกันตลอดว่าเวลาออกงานที่ไหนทำอะไรกิจกรรมวางแผน
อืม
ธีมชุดอะไรยังไงค่ะ
กันคือ โชคดีมีแบบทีมนางสาวไทยทีมนี้คือทุกคนเตรียมความพร้อมหลายๆอย่างหน้าผมชุดอันนี้คือผู้จัดการท่านหนึ่งไปแล้ว
<laughs> อะอย่างหนูอย่าง
รับบทจัดแจง
เออ
เออจะแจง
รับบทบีเพื่อนๆใดๆ
อะอย่างเรามีอยากจะบอกอะไรแบบคนที่แบบอาจจะมือใหม่ไม่ได้แบบนางงามจ๋าอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแชร์อะไรไหมลูก
อืม อย่างนิกกี้ก็คือเวทีใหญ่แรกเลยตอนที่มานางสาวไทยรู้สึกยังไง
เออ
ใช่ค่ะ
บ้างอยากบอกอะไรหรือเปล่า
ตอนนั้นก็คือตอนนั้นถึงตอนนี้ก็ยังช็อกอยู่ ก็ยังแบบว่า
ช็อกช็อก
เฮ้ยหลุดเข้า top 5มาได้ยังไง แต่
เออ
ก็ภูมิใจเหมือนกัน แล้วก็อยากจะฝากคนที่แบบว่าเข้ามาในปีนี้อาจจะแบบว่าเป็นมือใหม่ ก็คืออยากให้ทุกคนมัน enjoy ไปเพราะว่านางสาวไทยมันสนุกอยู่แล้ว
อืม
แล้วมันได้แบบ ได้ไป enjoy ในแต่ละจังหวัด แล้วมันแบบสนุกมาก ก็อยากให้แบบ enjoy มากกว่า แล้วก็ไม่ต้องเครียดมากเกินไปค่ะ
หนูละลูกอยากแชร์อะไรไหมครับอยากแชร์อะไรไหมแบบถึงน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากให้สนุกเหมือนกันค่ะ enjoy แล้วก็เต็มที่กับมันเชื่อว่าทุกอย่างอะค่ะถ้าเรา enjoy ถ้าเราเต็มที่เป็นตัวของตัวเองแบบปล่อยจอยไปสุดๆแล้วอะคือคนจะเห็นเองว่าเอ้ยตัวตนของเราจริงๆเป็นยังไงแล้วเสน่ห์มันจะออกมาโดยอัตโนมัติเลยโดยที่ไม่ต้องแบบพยายามทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้เป็นอันนึงบางคนไปปุ๊บนางสาวไทยต้อง
หืม
เอ
เรียบร้อยค่ะ
ต้องเป็น pattern นู่นนี่นั่น
ต้องเป็นคนเรียบร้อยต้องเป็นคนพูดน้ำเสียงเบาตลอดไม่
ดูพวกเรา
ไม่จริง
จริงไม่จริงนะ
ไม่จริง
ค่ะ
คะ
ซึ่งเห็นจากมานิต้าแล้ว
เห็นจากมานิต้าค่ะ
ถูกต้อง เห็นจากทุกคนและสีสันของชุดในวันนี้คือจริงๆของไทยเป็นสีสันมากแค่ให้คุณรู้ตัวว่ากาลเทศะหรือว่าคุณอยู่ที่
อ๋อ เออ อืมอืม อืม
ใช่ค่ะ
สถานที่ไหนคือสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆนะไม่จำเป็นต้องเป็นคนเรียบร้อยใช่เป็นตัวของตัวเองได้เลยค่ะ
จ้ะเป็นตัวของตัวเองแหละ เออเชิญชวนหน่อยละกันนะลูกเนาะการมาสมัคร77จังหวัดอะไรยังไง
ค่ะตอนนี้ก็คือแต่ละจังหวัดเนี่ยมีการประกาศออกไปแล้วนะคะแต่ละที่ก็จะมีหมดเขตต่างกันออกไปนะคะติดตามได้ที่เพจนางสาวไทยตามด้วยจังหวัดนะคะ
ค่ะ
Dash Miss Thailand จังหวัดที่คุณสนใจได้เลยนะคะใช่ค่ะ
ค่ะ โอ
อยากให้มันเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆเนาะเพราะจริงๆมันสนุกมากถ้าเกิด
ใช่ค่ะ
ใครมองว่านางสาวไทยเรียบร้อยหรือทำอะไรแบบเฉยๆตลอดเวลา
เดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวรู้เลย
เดี๋ยวดูเลยแล้วก็อย่าคิดว่ามันง่ายด้วย
ใช
อืม
ใช่
พวก่พี่ก็ขึ้นเหนื่อยมากนะลูก
สุดๆเป็นนางสาวไทยที่นางสาวไทยที่เป็นคนไทยยุคใหม่
เออ
ถูกต้องถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ